การเพิ่มขนาดน้องชายทำตอนแข็งตัวหรือว่าอ่อนตัวคะ
สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยก็คือเอ่อส่วนมากเขาก็จะไม่ได้แข็งตัวหรอกเนาะเพราะว่ามันมีความรู้สึกเจ็บมันก็จะไม่แข็งก็คือมีการตื่นเต้นแล้วก็มีการฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ยเจ็บบ้างนิดนึงอะค่ะเขาก็จะไม่แข็งแต่ว่าบางท่านเอ่อก็มีแข็งบ้างเนาะสามารถทำได้ไหมทำได้ทั้งสองแบบซึ่งถามว่าถ้าแข็งตัว เอาจริงยิ่งดีในในแง่ของว่า เราแบบสามารถกะระยะที่ฉีดฟิลเลอร์ได้ดีมากขึ้นเพราะว่าหลักๆที่เราจะใช้ ฟิลเลอร์เนี่ยเราจะใช้ตอนที่เขาแข็งตัวเนาะเราก็ถ้าเขาไม่แข็งเนี่ยเราก็จะฉีดให้ได้ทรงแหละแต่ว่าพอเขาแข็งตัวเนี่ยเราจะยิ่งฉีดให้มัน เวลาแข็งมันมันก็จะได้เห็นเลยเนาะว่าเราจะต้องฉีดตรงจุดไหนยังไงบ้างมีส่วนไหนที่ขาดบ้างแบบนี้ค่ะซึ่งจะบอกว่าฉีดได้ทั้งสองแบบทั้งตอนแข็งและตอนไม่แข็งแต่ว่าถ้าคนไข้มีภาพตอนที่แข็งตัวมาว่าเออหลังฉีดไปแล้วแข็งตัวอยากเติมตรงนี้ตรงนี้อันนี้จะยิ่งสะดวกในการฉีดมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเราจะสามารถกะได้เลยเนาะว่าเพราะบางคนเนี่ยพอแข็งเนี่ยกลายเป็นว่าตรงส่วนโคนยืดกว่าส่วนส่วนปลายไม่ได้ยืดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเน้นฟิลเลอร์หนักไปที่โคนมากกว่าหรือปลายมากกว่าอันนี้ค่ะก็ต้องใช้ความสามารถวิจารณญาณของแต่ละคนแต่ละแพทย์เนาะซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นตอนแข็งเนี่ยเราก็สามารถกะได้ทันทีไม่ต้องไม่คือไม่ต้องใช้ประสบการณ์เลยก็คือดูดูว่าโอเคแบบเราเติมตรงไหนได้ตรงก็คือฉีดตรงนั้นได้เลยประมาณนี้ค่ะ
โอเค